ไปพร้อมกันก่อนนะฮะ ข้อนี้บอกว่าอะไรเนี่ย จากรูป xz เห็น xz ไหม ตรงนี้เฉียงเฉียง นะเฉียงเฉียง บวก yz yz ก็คือเฉียงข้างนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าฮะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกำหนดรูทสองคือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อืมฮึ ไม่ยากไหมอ่ะ เส้นขนาน เราเข้าใจคำว่าเส้นขนานไหม เส้นขนานก็คือ มุมแย้งเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยว่าไป จริงๆตรงเนี้ยเติมเติมเส้นเส้นเดียว เติมเส้นเดียวแล้วออกเลย เติมเส้นเนี้ยจึ๊ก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  เอาเส้นเข้าไปหน่อย โอเคไหม เติมเส้นเนี้ย แล้วก็บอกว่าให้มันตั้งฉากอ่ะ แล้วออกเลย นะครับ นะนะนะเราออกเลยอืม อ่ะลองคิดดูครับสามนาที โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่น่ายากอ่ะง่ายมากเลยใช่ป่ะ ใช้ค่าอะไรฮะไซน์ใช่ไหม เนาะไซน์สามสิบ ไซน์สามสิบ มีค่าเท่ากับ สี่ส่วน xz ไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองถูกปะ อ่า เพราะนั้น xz ก็เลยเท่ากับเอาส่วนสองย้ายไปกลายเป็นคูณก็คือแปดติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง นะฮะ ข้างขวาก็ใช้ค่าไซน์เหมือนกันเนาะ ไซน์สี่ห้า ก็เท่ากับข้ามส่วนฉากก็คือสี่ ส่วน yz นะฮะ ไซน์สี่ห้านี่คือรูทสองส่วนสองหรือว่าหนึ่งส่วนรูทสองนั่นแหละ เพราะนั้น yz ก็เลยเท่ากับสี่รูทสอง เป็นสมการที่สอง จริงๆไม่ต้องติดสมการแล้วมันออกแล้ว เพราะนั้น เพราะฉะนั้นจากรูปก็คือเอาแปดบวกสี่รูทสองใช่ป่ะ ก็ได้ค่าออกมา ซึ่งรูทสอง เขาให้เป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ทีนี้ถ้าอยากจะบวกอย่างนี้ ให้ง่ายหน่อยก็ดึงตัวร่วมแต่ไม่ต้องหรอกก็ กดเครื่องไปเลยเนาะ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณสี่ แล้วก็บวกด้วยแปดนะฮะ สิบสามจุดหก หก ใช่ป่ะตรงกันไหม โอเคจบ นะ ง่ายมากไม่ยากเลยข้อนี้ ประมาณ